อ่าของเล่นใหม่มาแล้วครับผม นี่คือแก้วหล่นเองอัตโนมัติมันคือ ตู้กาแฟหยอดเหรียญนะครับผม นี่ ตั้งราคาขายไว้ที่ สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองหยอดกันครับผม อ่า อ่ามันจะขึ้นหมายเลขโปรแกรมหนึ่งนะครับ แล้วก็มีปุ่มหนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามซึ่งก็แยกออกกันเป็นหนึ่งเอสเปรสโซ่สองคาปูชิโน่สามโอวัลตินเนาะระหว่างนี้เราก็ คิดซิคิดซิจะกินอะไรแน่แล้วเดี๋ยวมันจะส่งออกมาทางท่อนะครับผม
เอากาแฟดิลูกกาแฟเบอร์สามลูกพ่อหยอดละพ่อหยอดละ เบอร์สามอ่ะกดเลขสามนี่
อ่าปุ๊บปั๊บนะครับปุ๊บปั๊บลูกชายก็เล็กกดมาแล้วแก้วหล่นอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้น น้ำร้อนและ โอวัลตินจะส่งมาทางท่อส่งนะครับผมนี่นี่นี่ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ โอวัลตินร้อนร้อนนะคร
โอวัลตินเบอร์สามัอ่าหยิบเลย
บ
นี่ไหนดูดิ โอ้โหไหน แลกเหรียญสิบก่อน เอสเปรสโซ่ อืมเอสเปรสโซ่ แก้วหล่นนั่น โอ้โหน้ำใสแจ๋ว น้ำใสแจ๋วเลยเอสเปรสโซ่
นี่มันคือเอสเปรสโซ่ใสโจงโลงเลยโอ้โห
ได้กินกาแฟเปล่า
อ่า เอาละวะ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาไขตู้ดูดีกว่า ข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้างในก็จะมีนี่นะครับ ช่องใส่แก้วนะครับ จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ มาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ใบนะครับผมก็จะมีสวิตช์เซนเซอร์เนาะ แล้วก็จะมี ตัวหยอดเหรียญนะครับ ซึ่งรับเหรียญสิบ แล้วก็จะมีนี่ครับ เอสเปรสโซ่ไหลลงมานี่ แล้วก็ผสมกับน้ำร้อนนะครับ คาปูชิโน่ไหลลงมาผสมกับน้ำร้อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโอวัลตินนะครับ ที่ปุ๊บปั๊บหยอดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาลอง test ดูทำไมว่า น้ำมันได้แต่น้ำเปล่าอ่ะนะครับ เดี๋ยวจัดท่าจัดทางแป๊บหนึ่ง นี่ครับเหรียญสิบนะครับซึ่งยังเป็นตัวรับเหรียญรุ่นเก่าอยู่นะครับ ที่ว่าต้องเอาเหรียญมาค้ำไว้นะครับผม มันจะใช้ multi-coin ไม่ได้นะ ถ้า multi-coin ก็ต้องเสียเวลาหยอดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ สำหรับเช็คว่า no cup นี่มันมีไฟ no cup อยู่นะครับ แก้วหมดอ่าแก้วหมดน้ำหมดเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามา ตรวจสอบดูนะครับว่า ทำไมทำไม ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทำไมเราถึงได้เฉพาะน้ำเปล่านะครับโอเคเดี๋ยว วางจัดมุมแป๊บหนึ่งอันนี้มีปุ่มทงปุ่ม test อะไรเนี่ย Full Inspection Mode Switch นะครับ Full Inspection Cleaning อ่า Cup Dispenser อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราจะยังไม่ไปยุ่งนะครับเดี๋ยวเราจะยังไม่ไปยุ่งเพราะว่าตอนนี้เรามาดูเรื่องของเราก่อนก็คือว่าทำไมกาแฟไม่ไหลนะครับผมอ่ะเราก็หยิบ นี่เหรียญจากกล่องนี่แหละครับไปหยอดครับง่ายๆนะครับ หยอดปึ้ง เราจะ หยอดเอ่อเอสเปรสโซ่เหมือนเดิมนะครับกดปึ้ง อ่ะได้ยินเสียงแล้วน้ำมา น้ำมาอ้าวเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่นะครับไม่มีการส่งต่อนะครับ ของกาแฟเราก็ต้อง จับมันออกมาดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ามันจะมีเฟืองนะครับเฟืองสำหรับขับให้ ผงกาแฟเนี่ยไหลออกมานะครับลักษณะคล้ายๆเป็นเกลียวท่อนะครับ นี่นะครับแล้วมันจะโผล่ออกด้านหน้าเนาะน่าจะเป็นเกลียวนะครับแกนในจะเป็นเกลียวอาจจะเป็นปัญหานะครับว่าอาจจะหลวมหรือว่าหลุดก็ได้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปไว้ที่เดิมเดี๋ยวขอ test ดูก่อนนะครับขอ test ดูก่อนว่าเฟืองตัวนี้มันหมุนหรือเปล่านะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง หยอดเหรียญแล้วก็กดดูนะครับว่ามันหมุนไหม นะครับ โอเคผ่านเรียบร้อยน้ำไหลเรียบร้อยนะทีนี้เราก็เสียบเข้าไปให้ลงล็อกลงเบ้านะครับ และทำการ ปรับให้ได้ตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็ หยอดเหรียญเช่นเดิมนะครับนี่เหรียญเดียวนะครับหยอดวนไปวนมากดโปรแกรมหนึ่งนะครับแล้วก็รอดูนะครับมันจะต้องมีผงกาแฟไหลจาก ช่องที่เรากำหนดนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ ตืดตืดตืด อ่าไหลลงไหลลงหนึ่งสองสามนี่เป็นไง สรุปว่านะครับแกนอาจจะ ไม่ สัมพันธ์กันนะครับในขณะที่แกนหมุนนะครับทำให้มันไม่ส่งกาแฟลงมาเนาะตอนนี้เราก็มีกาแฟกินแล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูใน เฟซบุ๊กอีสานเวนดิ้งนะครับ แล้วก็ ดูนะครับว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ มีเบอร์ทงเบอร์โทรเสร็จสรรพนะครับ นี่นี่นี่เรามีตู้กาแฟหยอดเหรียญแล้วสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ ไอ ดี ไลน์อีสานเวนดิ้งนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่เทพช็อปนะครับ เทพช็อปนี่นี่นี่อีสานเวนดิ้งเทพช็อปนะครับ กดไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่บรรจุเข้าไปในรายการนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเรามาตามเบอร์ที่แจ้งไว้นะครับ ขอบคุณครับ